สวัสดีครับวันนี้พบกับผม เติ้ล Sanpech Channel นะครับวันนี้ก็จะพามา ดูนะครับวิธีการเช็คนะครับการก่อนที่จะมีการมุงหลังคาหรือว่า จะ ขึ้นโครงหลังคานะครับก็คืออันดับแรกเลยข้อที่1เลยเราต้องเช็คนะครับเหล็กนะครับขนาดของเหล็กโครงหลังคาที่เราได้ตกลงกันไว้ตามแบบนะครับว่าเหล็กมีขนาดเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราจะเช็คเลยนะครับนั่นก็คือเหล็กนะครับว่าเหล็กขนาดเท่าไหร่ตรงตามที่คุยกันไว้หรือเปล่า นะครับ ครับนี่ก็เป็นเหล็กนะครับที่ผู้รับเหมาได้สั่งมาไว้นะครับเพื่อเตรียมใช้ในการทำโครงหลังคาของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็ได้ตรวจเช็คดูแล้วนะครับก็คือเป็นเหล็กขนาด100เป็นเหล็กตัว C นะครับขนาด100คูณ50คูณ20หนา2มิลนะครับก็ตามภาพนี้นะครับก็หรือเป็นเหล็กขนาด4นิ้วคูณ2นิ้วหนา2มิลนั่นเองก็ถูกต้องตามที่ตกลงกันไว้ เสร็จแล้วอันดับที่2นะครับ ก็คือ เราจะต้องมีการเช็คนะครับ กระเบื้องนะครับที่จะใช้มุงหลังคาหรือวัสดุมุงหลังคาของเราบางคนอาจจะใช้เป็นเมทัลชีตนะครับก็ต้องเช็คดูว่าขนาดเท่าไหร่ ความหนากี่มิลตรงตามที่คุยกันไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนผมจะเป็นการมุงกระเบื้องนะครับกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับก็ต้องมาเช็คกระเบื้องแผ่นเรียบว่า ยี่ห้อและสี ตรงตาม ที่ได้ตกลงกันไว้หรือเปล่านะครับ ครับสำหรับกระเบื้องที่ได้ตกลงกันไว้นะครับก็จะเป็นกระเบื้อง SCG รุ่น Prestige นะครับเป็นสี Midnight Grey นะครับเป็นสีออกเทาดำนะครับผมซึ่งได้ ใช้เป็นวัสดุในการมุงหลังคาบ้านหลังนี้นะครับเป็นกระเบื้อง แผ่นเรียบนะครับเป็นกระเบื้อง แผ่นเรียบของ SCG สี Midnight Grey ก็จะออกเป็นสีเทาดำหน่อยนะครับก็ถูกต้องตามที่ตกลงกันไว้นะครับผมก็ตามนี้เลยครับ ครับต่อไป นะครับอันดับที่3นะครับอันดับที่3ก็คือ เราจะต้องมาดูนะครับหน้างานนะครับการขึ้น ติดตั้งเพจ ติดตั้งอเส จันทันอะไรต่างๆเนี่ยว่างานเชื่อมอะไรโอเคหรือเปล่านะครับ งานเชื่อมเป็นยังไงนะครับ ตรงตาม แบบไหมอะไรแบบนี้เชื่อมแข็งแรงเชื่อมเต็มดีหรือเปล่าเนี่ยต้องมาเช็คนะครับอย่างนี้เลยนะครับผม ครับเท่าที่ไล่ดูแล้วนะครับก็คือช่างก็ได้ไล่เชื่อม แนวเหล็กอาเสเชื่อมกันกับแนว ดั้งนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะเหลือเพียงแต่ไล่เชื่อมจุดระหว่าง อาเสกับเพจหัวเสานะครับให้เต็มแนวนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับตามนี้เลยครับ นี่ก็จะเป็นรอยเชื่อมที่เต็มแนวแล้วนะครับ อันนี้รอยเชื่อมที่เต็มแนวแล้วนะครับ เราก็จะเห็น รอยเชื่อมอย่างนี้คือเต็มแนวหมดแล้วนะครับ รอยเชื่อมจุดยึดกันนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ คือเต็มแนวหมดแล้วนะครับ อันนี้คือรอยเชื่อมที่ใช้ได้แล้วเต็มแนวหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือเพียงอย่างเช่นจุดที่เป็น อย่างนี้ครับ จุดอาเซติดกับเพจอย่างนี้ครับ ต้องไล่เชื่อมให้เต็มครับ เพื่อความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับ ไม่ให้เกิดการสั่นหรือเกิด ความเสียหายได้ในภายหลังนะครับ ก็ต้องให้ช่างไล่เชื่อมให้หมด อย่างเช่น ตรงจุดอาเซต่อดั้งพวกนี้คือช่างเขาเชื่อมเต็มแนวหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือจุดแค่ จุดที่เป็น อาเซติดกับ เพจหัวเสานะครับ ต้องไล่เชื่อมนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่จะต้องทำเป็นลำดับถัดไปนั่นก็คือการ เกาหัวเสากับเพจนะครับ หลังจากเกาหัวเสากับเพจแล้วก็จะต้องมีการเก็บสีรอยเชื่อมนะครับ ของเหล็กนะครับ เก็บสีรอยเชื่อม นะครับผมนี่ต้องมีการ เก็บสี รอยเชื่อมต่างๆนะครับ เก็บสีตรงรอยเชื่อมนะครับ ต้องมีการเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นจะทำให้เกิดสนิมในภายหลังได้นะครับ นั่นก็เป็นหลักการ4ข้อนะครับ ที่เราต้อง ใช้ที่เราต้อง ดูตรวจเช็ค ในการที่จะขึ้น โครงหลังคาหรืองานมุงหลังคาของการสร้างบ้านนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เกี่ยวกับ ข้อควรตรวจเช็คในงานมุงหลังคานะครับ ในงานมุงหลังคาแล้วก็งานขึ้นโครงหลังคานะครับ ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับ ก็เราต้องควรตรวจเช็คสิ่งที่พูดวันนี้4ข้อก่อนนั่นก็คือ1ก็คือ ขนาดของเหล็กนะครับ ก่อนจะขึ้นมุงหลังคาว่าขนาดของเหล็กตรงตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่านะครับ2ก็คือวัสดุมุงหลังคานะครับกระเบื้องหรือจะเป็นเมทัลชีทนะครับ ต้องเช็คก่อนนะครับ3ก็คือการเช็ค งานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมงานติดตั้งเพจกับหัวเสาอย่างนี้นะครับ ว่าโอเคหรือเปล่าตรงตามแบบหรือเปล่านะครับ ส่วนงานที่4ก็คือเราต้องไปเช็คนะครับ การเชื่อมว่าโอเคหรือเปล่าแข็งแรงหรือเปล่า ถ้าเชื่อมไม่ตรงไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มก็ต้อง ให้เชื่อมให้เต็มเพื่อความแข็งแรงนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นการ ทาสีนะครับ เก็บสีรอยเชื่อมนะครับ ไม่งั้นจะทำให้เกิดสนิมในภายหลังได้นะครับ นี่ก็เป็น4ข้อควรคำนึงนะครับ ในงานขึ้นโครงหลังคาบ้านนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ